โอ้ ดูหนุนแมวของฉันไง
ฮ่าฮ่าฮ่า Super Cat Speed ฮ่าแกเก้า Camouflage
อะไร ไม
ตอนนี้ฉันก๊อป่ปี้พลังของพวกแกแล้วไม่มีอะไรห้ามไม่ให้ฉันครองโลก
โรมิโอนายหนีไม่รอดหรอกนะ
ฉันรอดแล้วด้วยพลังพวกแกบวกกับความเก่งของฉันใครก็หยุดฉันไม่ได้ลาก่อนพีเจแมส
ทั้งหมดฉันผิดเองเพราะว่าถ้าหากฉันไม่โมโหที่พวกเธอได้พลังการบินของฉันแล้วก็น่าจะหยุดโรมิโอได้แล้ว
ไม่เป็นไรโอเลตเราก็ขอโทษเธอด้วยเราใช้พลังของเธอเลยเถิดไปหน่อย
ตอนนี้โรมิโอมีพลังของเราทุกคนและทุกคนจะต้องร่วมมือกันถึงจะสามารถหยุดเขาได้
ใช่แต่ก่อนอื่นให้ฉันสอนท่าให้ก่อน ทุกคนรับ แบบนี้สุดยอดเลยฉันดันห่วงที่พวกเธอใช้พลังของฉันจนไม่สังเกตว่าการแบ่งมันกับพวกเธอมันสนุกมากเลย
ขอบใจที่ช่วยเราเรื่องหัดบินงานนี้สนุกแน่
และมันสนุกกว่าที่ฉันคิดไว้ด้วยซ้ำ
ดูสินั่นโรมิโอ ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว
โอ้ คอนเสิร์ต ไม่
ว้าวนายชวน Super Gekko Camouflage ของฉันซะเพี้ยนเลย
อะไร
ไม่เป็นไรเก็กก็เป็นแฟนคลับนายนะ
ไงเจ้าจิ้งเหลนดิสโก้ นี่แหละที่ pop star อย่างฉันอยากให้มีอยู่ในโชว์มันจะช่วยการร้องของฉัน pop star pop star pop star เฮ้ยทุกคนไปไหนกันหมด โอ้ เร็วเข้านินจาลิโน่ไปลองอีกห้องกัน
ค่อยยังชั่ว
ฉันขอโทษฉันไม่เคยกลัวแต่พอฉันคิดถึงการอยู่ต่อหน้าทุกคนในคอนเสิร์ตพรุ่งนี้
ไม่ต้องห่วงแคทบอยแต่เอาไงต่อ
คอนเสิร์ตคงต้องยกเลิก
เดี๋ยว ฉันได้ไอเดียแล้ว
ว้าวนี่เป็นฉันมากขึ้นเริ่มการแสดงได้
โอเค ถ้าฉันมัดเครื่องดนตรีกับปลายเชือกข้างนี้ โอเลตก็เอาปลายเชือกอีกข้างหนึ่งไปให้นายที่เพดานได้
เดี๋ยวคามิเลียนฉันดึงมันขึ้นไปได้ด้วยซุปเปอร์ลิสัตว์
ฉันเป็นสุดยอด pop star
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาคิดว่าตัวเองเป็น pop star และจะเล่นคอนเสิร์ตที่ดีกว่านี้บนเวทีพรุ่งนี้
เราเหรอ บนเวทีเหรอ
มัดเครื่องดนตรีทั้งหมดหรือยัง
มัดแล้วล่ะ
งั้นฉันจะให้เก็กโก้ดึงขึ้นไป
โอ้โอ้
โอ้
<laughs>
โอ้โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันไม่พบเจอเรื่องแบบนี้
ฉันก็เหมือนกัน
แต่การที่จะหยุดคิกแม็กกี้มันต้องใช้มากกว่าการกลิ้งถังขยะ โรบอทอยู่ไหนแล้ว
เขามุ่งหน้าไปที่สวนแล้ว
เอาละไปที่แคทคาร์ไฮยาดิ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 วะ
ระวังหน่อยสิพีเจเพสเธอยังใหม่ฉันยังแก้บั๊กไม่หมดเลย
โว้ว
โอ้โอเป็นอะไรหรือเปล่า
ดูตาม้าตาเรือหน่อยสิเจ้าโง่
เธอว่ายังไงนะ
เปล่าค่ะ
ฮ่าไปเถอะโรเบต
ฮ่าฮ่า ย่า อยู่นั่นไง
มีแผนยังไง
เพนก็คือให้เธอสองคนถอยไปก่อนและดูคิกแม็กกี้ทำงาน
อะไร ไม่มีทาง
เธอพูดถูกอาจารย์แฟงจะกู้โลกนี้เอง
และถ้าพวกเราช่วยกันล่ะเหมือนในรายการเมื่อคืนนี้
หรือเป็น Frosty Fresh ฉันสามารถ
โลนี่ไอเดียแจ๋วไปเถอะไฮยา
ย่า
ยอมแพ้ซะโรบอทน่าจะขึ้นอุปกรณ์สนามเด็กเล่นหรืออยากจะลิ้มรสลูกเตะมังกรของอาจารย์แฟงของฉัน
และทอร์นาโดแห่งความเจ็บของคิกแม็กกี้
ขอปฏิเสธ
ฮะ
ฮะ
นายลุนหาที่ตายเองฮ่าฮ่าไฮยา
ไฮยา
เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรอาจารย์แฟงกับคิกแม็กกี้อึดอยู่แล้ว
ถึงปกติพวกเขาไม่ชนกันก็เถอะ
พวกเราร่วมมือกันหยุดโรบอทตอนนี้ได้ไหม ฉันจะเป็น Frosty Fresh
เสียใจเธอไม่เข้ากับอาจารย์แฟงเธอเป็นสล็อปปี้สิหมาผู้ช่วยน่ะเห่าถ้ามีอันตราย
ว้าว
ทุกคนเราต้องมีสมาธิและช่วยกันตั้งสติ
โอเคขับตรงๆไม่ตรงๆสิ กลับมาโชว์ความซุ่มซ่ามอีกเหรอพีเจแม็ก
โอ้
ดูเหมือนแกซุ่มซ่ามกันพอแล้วนะ <laughs> ว้าวต้องมีแผนที่ดีกว่านี้
มันคุมไม่อยู่เลยออกจากรถเถอะ
แม้แต่ตอนนี้ยังซุ่มซ่ามเลย
อะไรไม่ไปพ้นเลยแคทคาบ้า ว้าว ไม่ ฉันโดนยิงซะเอง ว้าว ว้าว
ตอนนี้นายเองก็ซุ่มซ่ามนะโรมิโอ นายต้องแก้ไขความซุ่มซ่ามของทุกคนนะ
ไม่มีทางฉันอาจลื่นปืนลื่นปีดหมุนไปหมุนมาและมีนิ้วมือฟ้าแต่ฉันจะไม่มีวันทำลายลำแสงซุ่มซ่ามของฉัน
แปลว่าต้องแก้ความซุ่มซ่ามในการทำลายลำแสง
ไม่ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นว้าว
ใส่ไปแล้วนายเผลอพูดออกมาแล้วโรมิโอ
ว้าว ฮะแกซุ่มซ่ามเกินไป แกคอยดูฉันหนีไปก็แล้วกันทางนี้ไม่เดี๋ยวตายเอ้าทำตามที่บอกสิไอ้แหลมบ้าโรมิโอซุ่มซ่ามจนขับรถไม่ถูกแล้วว้าวในแบบนี้เราจะหยุดเขาได้ยังไงล่ะ
ฉันรู้แล้วตอนที่พวกเราพยายามจะไม่ซุ่มซ่ามมันก็จะยิ่งซุ่มซ่ามเราขับแคทคาร์ไปชน
ใช่
ดังนั้นเราต้องใช้ความซุ่มซ่ามของเรานิ้วมือฝ่อแฝะหมุนไปหมุนมาและลื่นปลื้ดลื่นปลื้ด
เหมือนพลังซุ่มซ่ามเจ้าคามิเลียน
เจ้าเก็กโก้หน้าโง่นั่นอยู่ไหนนะ นินจาลิโน่ออกจากรถบัสทำไมกลับขึ้นรถบัสและหยุดเจ้าเก็กโก้ ฮ่าฮ่า
ตุ๊กแกตกใจฉันติดนะ
อยู่นี่เองนินจาลิโน่จัดการมันเลย
โอ้โอ้ดูเหมือนถึงป้ายแล้ว
ซุปเปอร์เกโก้เคเบิลฟลอช
ไม่มีทางมันมีเครื่องยิงแผ่นเหนียวหนึบพวกเราก็ต้องมีเหมือนกัน
ไม่จำเป็นโอเลตป้อมของเรามีเครื่องป้องกันอยู่แล้ว
ใช่โอเลตเธอมาช่วยเราที่นี่ได้ไหม
คือก็ได้
สวัสดีช้างพวกพีเจหน้าโง่ยอมรับเถอะกองบัญชาการของฉันดีที่สุดและตอนนี้ฉันจะทำลายของพวกแก
ฮะ ไม่มีทางในเมื่อเรามีก้อนมีขนของเราเอง
โอ้โอ้
นี่แน่
ค่ะไม่โดนเธอไม่ใช่นกฮูกเธอมันค้างคาวตาบอด
รอให้ฉันปรับการเล็งให้ดีก่อนเถอะ
เย้โอเลตเราทีมเดียวกันนะ
อ่าฮะอยู่นี่เองเกโก้เดี๋ยวฉันจะพาแกหมุนนิดหน่อยนะ
เกาะไว้เกโก้
คนนกพรึบพรับป้อมของหมอนั่นหมุนได้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่
ได้ละเกโก้
อะไร ไม่นั่นเค้กฉันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นายนินจาไม่ตามมาสงสัยเขาคงตัดใจแล้ว
แต่ว่าเธอเอาเค้กเกโก้ไปเสี่ยง
แต่ก็ได้มาแถมมีลูกโป่งอาจารย์แฟงด้วย
นายไม่ฟังเลยฉันจะจัดปาร์ตี้จิ้งเหลน
นายคิดแบบนั้นเหรอเกโก้นายต้องเห็นว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน ฮะเค้กของอาจารย์แฟงที่น่าทึ่ง
ฉันอยากได้เค้กจิ้งเหลนจริงๆแต่ฉันติดกับเค้กที่ไร้ประโยชน์นี่เว้นแต่แกอยากจะแลก
ไม่มีทางเฮ้ย
ใช่แลกเถอะ
ไม่เค้กอาจารย์แฟงเหรอ
ใช่เค้กนี้สุดยอดเลยนะ
นี่มันสุดยอดมากๆโดยเฉพาะถ้ากดตรงนี้
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้นี่ไม่ใช่เค้กธรรมดามันเป็นเค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหนึบสุดๆ
เค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหนึบเหรอ
ใช่พอไอซิ่งดอกสุดท้ายเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามันจะระเบิดวิปครีมเต็มไปหมดและพอทุกคนพยายามเช็ดมันทุกคนจะติดกับความเหนียวของมันนี่เพื่อสั่งสอนที่แกพยายามทำลายงานฉัน
ถ้าทุกคนติดหนึบจะไม่มีใครมางานวันเกิดของเกโก้ได้
ฉันขอโทษเกโก้ทั้งหมดฉันผิดเองฉันอาจทำผิดพลาดก็จริงแต่ฉันมีไอเดียแล้ว
ได้เวลาเป็นฮีโร่
เย้
ได้เวลาเป่าเค้กซะแล้วสิ ฮะนั่นมันเสียงอะไรนะ
อย่าลืมนะใครเข้าก่อนคนนั้นชนะ
ฉันชนะ
โอ้ไอพวกพีเจมุดหัวทำอะไร เดี๋ยวนั่นมันเกมปาร์ตี้ใช่ไหมเนี่ย
เร็วเข้าอีกรอบนึง ไม่ <laughs> เสร็จฉัน ไม่ ดูสิเราจะเสียกองบัญชาการไปแล้ว
ไม่นะโรมิโอเจอฟังก์ชันจรวดเพราะฉันใช้แท็บเล็ตแท้ๆเลย
ไม่เป็นไรโอเลตแต่แบบนี้ดูไม่ดีเลย
เราต้องทำอะไรสักอย่างนะ
ฉันรู้ว่าต้องทำยังไงฉันจะตามจรวดนั่นด้วยตัวเองโดยไม่ใช้แท็บเล็ต
แต่เธอบินเร็วขนาดนั้นไม่ได้นะ
โอ้ต้องได้สิ ได ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว
ซูเปอร์เกโกมาโต
โอเค แคทบอย จับขาข้างหนึ่งฉันไว้นะ พอฉันตะโกนว่าไป เกโก้จับขาข้างหนึ่งโอเค Super Sonic โอเล็ตมาแล้ว ระวัง เตรียมตัว ไป Super อาวิง
ยอดไปเลยโอเลต
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะยึดครองโลกนี้จากทั้งบนบกและอากาศ โรบ็อตเอาไว้เล่นมา
อีก1 นาที
ส่งมานี่
ผมเกือบเล่นด่านนี้จบแล้ว
แคทบอยเธอจับตาดูโรมิโอกับโรบ็อตฉันจะบินพาเกโก้ไปที่ PC Picture Player และส่งเขาเข้าไป
ใช่ จากนั้นฉันจะปิดจรวดตอนทำซูเปอร์เกโก้ camouflage
อีกนาทีเดียว
โอเค แต่เบาเสียงหน่อยสิ ซูเปอร์เกโก้ camouflage
เออ
ว้าว เยี่ยม ฉันแค่เอามันลง ช้าๆ
ยอดไปเลยนึกแล้วว่านายต้องคุ้นเคยกับมันเห็นไหมนายแค่ต้องลองแค่นั้นเอง
ใช่
ชีปะขาว ปล่อยฉันนะเจ้าพีเจเพช
มันจบแล้วลูน่าเกิล
ใช่เราได้ลูน่าบอร์ดของเธอ เธอขโมยของขวัญอีกไม่ได้แล้ว
โอ้ ไม่ยุติธรรมฉันไม่เคยมีคริสต์มาสจริงๆเลยฉันก็จะต้องอยู่คนเดียว
อะไรแปลว่าตอนคริสต์มาสเธออยู่คนเดียวเหรอ
แต่แบบนั้นมันเศร้าออก
เฮ้ เธอไม่ใช้คริสต์มาสอีฟที่เหลือกับเราล่ะ
กับพวกนาย
ใช่ เราต้องเอาของขวัญพวกนี้กับของตกแต่งกลับไปคืนเธอช่วยได้นะ
จากนั้นเราจะมีคริสต์มาสร่วมกันเธอจะว่าไง
โอเค คิดว่านะ
งั้นขึ้นมา เราจะไปพิทักษ์คริสต์มาสกัน เย้ ทีนี้ก็กล่องสุดท้าย
ยอดไปเลย และเธอก็เริ่มขี่ลูน่าบอร์ดเก่งขึ้นแล้วนะเกโก้
ขอบใจ ตอนนี้ฉันคุ้นกับมันแล้ว ฉันรักมัน เธอช่วยเราได้เยอะลูน่าเกิร์ล เธอเอากระดานกับแม่เหล็กคืนไปได้
โอเค แต่สงสัยฉันคงต้องไปแล้ว คริสต์มาสจบจริงๆแล้วสำหรับฉัน
ไม่ต้องห่วง เรายังไม่ไปไหน มีอีกที่หนึ่งที่เราต้องไปก่อน
เขาคงรู้แล้วว่าเธอรู้สึกยังไง
เว้นแต่การเห็นเขาเสียใจไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเลย นึกว่ามันจะยุติธรรมซะอีก
แต่มันเป็นความผิดทั้งสองครั้ง
ใช่ มันไม่ถูกเลย นายนินจาฉันขอโทษนะ เราอาจซ่อมมันได้
ไม่ เธอทำมันพังแล้ว ตอนนี้ฉันจะพังศิลปะของคนอื่นให้หมดเลย พอแล้วนินจาลีโน่
ฉันรู้นี่เป็นความผิดฉัน แต่รูปปั้นเธอยังดูดีอยู่เลย
ใช่ มันเหมือนนายมากๆเลย แบบไม่มีมือ
ใช่ นายต้องใส่ใจกับมันมากๆ ถึงจะสวยอย่างนี้
ช่างมันเถอะ ตอนนี้มันมีประโยชน์แค่อย่างเดียว ใช้ทำลายพิพิธภัณฑ์ ดันให้ล้อมนินจาลีโน่
ไม่ นินจาลิโน่อย่าทำแบบนั้น จับฉันไว้เกโก้
ซุปเปอร์เกโก้มัสเซิล
นินจาลีโน่ทำให้รูปปั้นหนักขึ้นกว่านี้อีก
ฉันจัดการเอง
ไอ้
ฉันซ่อมมันได้ รูปปั้นของฉันพัง แต่ฉันยังรักษางานศิลปะของคนอื่นกับของนายนินจาได้ ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว ฉันจัดการนายนินจาเอง เธอเข้าไปเก็บงานศิลปะข้างใน
Super Cat Speed
เฮ้ย เฮ้ย เธอจะทำอะไรกับมือของฉัน
นายจะให้ฉันยืมได้ไหมล่ะ แบบว่า ขอมือเธอหน่อย เข้าใจไหม
โอ้ เอ้า
รับไม่ไหวแล้วล่าหน้า Super Super เกโก้มัสเซิล
อ้าววิ่งวิ่งพร้อมนะ
พร้อมแล้ว
งั้นขอให้คนที่เก่งที่สุดชนะ พวกนายดูท่าบินของฉันซะก่อน
นี่แต่ดูฉันนี่ Super Lizard Grip
พวกนั้นเทียบไม่ได้เลยกับ Super Cat Jump
เฮ้ เฮ้ไม่ยุติธรรม
นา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 ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ
ได้เวลาปล่อยแม่ออกจากถุง Super Cat Speed
Super Gekko Muscle
เฮ้ยแบบนั้นไม่ยุติธรรมนะ Super Cat Jump นี่แหละวิธีชนะท่าซูเปอร์ฮีโร่ของฉันเจ๋งที่สุดอยู่แล้ว
ไม่มีทางท่าของฉันเจ๋งกว่าตั้งเยอะฉันชนะ
แต่ฉันว่าท่าของฉันดีที่สุดนะฉันชนะอีกแล้ว ไม่มีใครสู้ฉันได้เลย ฉันคือโอเล็ตผู้ชนะฮะ เกโก้ แคทบอย แคทบอย เฮ้แย่แล้วลูน่าเกินจากพวกเขาโอ้ถ้าฉันไม่พยายามเอาชนะพวกเขาเราก็จะยังอยู่ด้วยกันเฮ้ย ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว
ทีมเอชนะ เห็นไหมพีเจแพสว่าชีปะขาวของฉันเอาของมาส่งเร็วแค่ไหน
เฮ้ยลูน่าเกิลชิปะขาวนะเก่งแต่พนันได้ว่ามันไม่แข็งแรงพอที่จะเอาของเล่นที่ใหญ่ที่สุดมายังทีเล็กยักษ์ตัวนั้นได้
อะไรง่ายจะตายฉันจะให้ทุกตัวร่วมมือกันและเอามันมา
นินจาบัสนั่นดูแข็งแรงมากเลยแล้วถ้าฉันตัวเล็กไปจริงๆล่ะ
แล้วช่วยเองเกโก้ ว้าว้า
ไม่เป็นไรเกโก้ฉันอยู่นี่
โอ้ฮะ
ต้นขนฉันติดอยู่ช่วยด้วย
เกโก้เราอยากให้เธอช่วย
อสรพิษตัวลื่นอยากให้ฉันช่วยเหรอ
มันหน้าที่เพื่อนนี่
เพื่อนต้องดูแลกันและกันนั่นคือสิ่งที่พวกนายทำกับฉัน
ใช่
งั้นนั่นคือสิ่งที่ฉันจะทำกับพวกนายได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว
โว้
เกโก้โมบิลเหวี่ยงและขว้าง
เย้
ว้าว
ซูเปอร์เกโก้มาเซล
จะทำอะไรไอ้กิ้งก่าขี้ขโมย
โอ้โอเกโก้โมบิลของฉัน
ถ้าฉันไม่ได้นินจาบัสฉันก็จะเอารถของพวกแกพีเจแมสมาใช้แทนและทาสีเป็นนินจาดำกับนินจาฟ้า
แคทบอยโอเลตฉันอยากให้ช่วย
ฉันมาแล้วเกโก้
แน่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 ว้าฮ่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 า
ฮ่าหลุดออกมาได้สักที
เฮ้ยไหนนินจา พีเจแมส 3 คนจะช่วยกันกำจัดพวกนินจาลีโน่ พีเจแมสลุย Super Cat Speed ตราบใดที่เรายังร่วมมือกันอยู่ ถึงเวลาเป็นฮีโร่
ท่าเต้นนี้โอเค แต่มันไม่ตลกถ้าไม่มีแคปบอยตัวจิ๋ว เฮ้ย ฉันน่าจะย่อพวกนินจาลิโน่ด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้ นายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องกดปุ่มไหน
นายก็ยกสายย่อส่วนไม่ไหว
ฉันยกไหว
ไม่ไหว
ฉันไหว
พวกนายหมดเวลาแล้ว
สงสัยยอดส่วนมาสวายไล
โย่ยตัวกระพือปีกนั่นเลย
จับเจ้าจิ้งเหลนด้วยนินจาลิโน่
ช่วยด้วย
เตรียมตัวโดนย่อส่วนได้พีเจแม็กซ์
ว้าว
อ้าว
ว้าว เอาไอ
ว้าว <laughs> มีอะไรบางอย่างจะกระจี้ฉันอ่ะ
ทำอะไรน่ะ
<laughs>
เย้ วู้ฮู้ฉันตัวโตอีกแล้ว อ้าว ว้าว ซุปเปอร์เกโก้บัสเซิล เย้
นินจาลีโน่เอาเครื่องย่อส่วนมา
โอเล็ตคุมเครื่องที
ไม่ไม่ไม่ ฮะทีนี้ฉันก็กลับไปเอาเมฆใส่แทงได้แล้ว ลูน่าพาวเวอร์สร้างเมฆเพิ่ม แล้วก็เอามันใส่แทง <laughs> ช่วยเราด้วย
ฉันจะต้องทำได้ ฉันเกลียดการเปียก แต่ไม่เกลียดเท่ากับการทำให้เพื่อนผิดหวัง ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว Super Cat Speed ฉันมาแล้ว พีเจแมสก์ เร็วกว่าสายฟ้า ว้าวแคทบอยผู้น่าทึ่งวิ่งใต้ก้อนเมฆว้าวทำให้พวกก้อนเมฆมันตามเขามา
อะไร เดี๋ยวนั่นทำอะไรอยู่น่ะ
ถ้าฉันจะต้องเปียกลูน่าเกิลเธอต้องเปียกด้วย
อ้าวฉันเปียกเลย
เออ เออ โอ้ ฮะ
หยุด หยุด
ฮะ ไม่ จ้ะฮึบย่า ได้แล้ว ทีนี้ฉันต้องใช้นี่ย้อนกลับ
เฮ้ย
ใช่ มันได้ผล
โอ้ ว้าว
เกโก้เร็ว ช่วยฉันกำจัดเมฆในแท้งที
จัดให้แคทบอย ซูเปอร์เก็กโกมาโซ เราทำได้เมฆมันหายไปหมดแล้ว
และเรารักษาแสงแดดไว้ได้
เอาคืนมานะ
ไม่
อยู่ห่างๆเขาเลยเขาเป็นของฉัน
ว้าว
ว้าว
มานี่ ว้าวโอ้ ว้าว
แล้วทุกคนเราต้องพาคาเมลอนกลับไปนอน ว้าว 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 โอ้
รู้แล้วนำเข้าด้วยจมูกสิคาเมลอนมักเดินตามกลิ่นของอร่อยจำได้ไหม
คุกกี้ Super Cat Speed
คุกกี้ yes เสร็จฉันแกเป็นหุ่นกระบอกของฉัน ไม่เธอเป็นของฉัน
อืม
หยุดนะ ไม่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  สำเร็จแล้ว
เย้ คาเมลอนอยู่ไหนกัน
ไม่นะ
นั่นลูน่าเกิล แล้วแคทบอยใช้กรงเล็บของอัลไกเดอร์จับไมโครโฟนทองคำ
กรงเล็บเหรอ ทำไงล่ะ
นั่น ปุ่มนั้น
ลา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  เฮ้
เย้ ว้าว
ชีปะขาว โอ้มันโอเคไหม ลาลาลาอ้าพวกพีเจแพสทำไมโครโฟนของฉันเสียนี่เป็นความผิดแก
เสียเหรอ เป็นความผิดฉันเองไม่มีใครได้ดูใจแดนฮิวสตันอีกแล้ว
อย่าไปฟังเธอเธอไม่ควรเอาไมโครโฟนนั่นไปตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่แต่ ฉันไม่น่าพูดจนเธอยอมให้ฉันขับเอาไกลเดอร์และฉันไม่ควรรับอะไรที่พวกนายให้ฉันด้วยฉันเสียใจที่ทำให้พวกนายแข่งกันเพื่อเอาบัตร
แต่เราพยายามให้นายเลือกระหว่างเราขอโทษทีโอเลต
ฉันเหมือนกันฉันไม่อยากไปถ้าเธอไปไม่ได้
ไม่เป็นไรทุกคนสิ่งที่สำคัญตอนนี้คือเอาไมโครโฟนคืนมา
ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว
ต่อให้มันพังแล้วไมโครโฟนนั่นก็ไม่ใช่ของเธอลูน่าเกิลเอาคืนมา
มันอาจจะพังแล้วแต่ก็ยังเป็นทองที่แวววับเป็นของฉันของฉันของฉัน
โอเลตพอเราจัดการชีปะขาวเอาไมโครโฟนจากลูน่าเกิล
ทางนี้ชีปะขาวจับฉันไม่ได้หรอก Super Gekko Camouflage
ตาฉัน Super Cat Speed โอเลตหยิบไมโครโฟนมา
แล้ว